สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับวันนี้เราจะพาไปติดตาม การขุดโคกหนองนาของเราครับ ครับ วันนี้ การขุดโคกหนองนาของเราหรือว่าคลองไส้ไก่ของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะ พาไปติดตามดูครับครับนี่ครับโคกหนองนาครับ ร่องนี้ก็ เราจะเดินเลาะๆไปตรงนี้เลาะไปตรงนี้ ด้านทิศตะวันออกครับ เนี่ยครับเลาะไป เลาะไป คลองตรงนี้ก็จะ คลองไส้ไก่ของเราตรงนี้ ก็จะล้อมรอบที่ดินของเราครับ เราขุดล้อมรอบที่ดินของเราครับล้อมไปครับให้น้ำทั่วถึงครับ นี่ก็ไปทางทิศตะวันออกครับทิศตะวันออก อ่า คันคูคือ เรายกคันคูขึ้นมา จากเดิมก็ประมาณหนึ่งเมตรครับจากพื้นพื้น พื้นท้องนาของเราแต่เดิมเป็นแปลงนาครับ เราก็ยกสูงขึ้นมาหนึ่งเมตรกว้างประมาณ อ่าหกเมตรครับหกเมตรเจ็ดเมตรครับ โดยประมาณแล้วแต่สภาพ ของแปลงดิน สภาพแปลงดินของเราครับ เราก็ ทำตามสภาพของ แปลงดินตรงไหนแคบตรงไหนเป็นคางหมูเราก็ทำไปตามสภาพครับ ไม่ต้องฟิตมันมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคางหมูครับ เราก็จะทำ มาตรงนี้ครับ เนี่ยเราเลาะมาตรงนี้ครับ คลองไส้ไก่ของเรา ก็เลาะเลาะมาตรงนี้ เลาะมาตรงนี้มาสุด คางหมูมาสุดแปลงดินของเราตรงนี้เราก็ โค้งมาตรงนี้ครับโค้งมาตรงนี้ โค้งมาตรงนี้ มันเป็นคางหมูครับตรงนี้ เราขุดมาตรงนี้ เสร็จแล้ว มาตรงนี้ครับเราก็โค้งไปตรงนู้นครับ โค้งไป โค้งมา ตรงนี้เราก็ ตรงนี้มันเป็นคางหมูขึ้นมาเราก็ ขุด คลองไส้ไก่ขุดเป็น กว้างหน่อยเป็นรูปคางหมูครับเข้ามาตรงนั้น เข้ามาตรงนั้นแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคางหมูครับเป็น อ่า เป็นลำไส้ ลำไส้ของ ของ ไส้ไก่ครับ พักน้ำไว้ตรงนี้ครับ ส่วนทางตรงนี้เราก็จะเป็น เป็นคลอง เลาะ ให้น้ำไปได้ ให้น้ำไปได้ทุกทุกที่ของแปลงดินของเราครับ ครับ กว้างสามเมตร ลึกสองเมตรครับ ก็ slope slope หน่อยครับขุดก็ เอียงประมาณสี่สิบห้าองศาครับ เพื่อไม่ให้ ดินสไลด์ครับ ดินพังทลายลงไปเมื่อเจอความ เจอน้ำครับ ก็เลาะมาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้ก็จะ มาตรงนี้ก็จะ จะ มาทางนี้ต่อครับก็ เลี้ยวมาทางนี้ครับเลี้ยวทางขวาไปตาม สภาพของพื้นที่ครับ ก็เลาะมาตรงนี้ ครับ นี่ครับ เลาะมาตรงนี้ คลอง ลึกสองเมตรก็ ท่วมหัว สิบประมาณท่วมท่วมศีรษะประมาณ เลยเลยศีรษะเรายืนก็ ถ้าน้ำเต็ม ก็ ท่วมศีรษะเรา เพื่อให้เก็บน้ำได้เยอะ ในหน้าฝนครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ดินเหนียวครับตรงนี้จะเป็นดินเหนียว ตรงนี้จะเป็นสระ ห้าไร่ของ ของรัฐบาลรัฐบาลทำครับฝ่ายปกครองทำครับตรงนี้ก็เลี้ยวมาตรงนี้ครับ แล้วก็เลาะเลาะมาตรงนี้ ครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็น คันคูดินของเราที่ดินที่เรายกขึ้น ตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยประมาณ สิบเมตรได้ครับ แปดถึงสิบเมตร ตามสภาพของดินครับ ก็มาตรงนี้ครับ นี่ครับมาตรงนี้ก็จะเลี้ยวกลับมาเนี่ย ก็จะเลี้ยวมาตรงนี้ครับ ครับ ก็เลี้ยวมาตรงนี้ครับ เลี้ยวมาตรงคลองไส้ไก่ของเรา ตรงนี้ เราขุด เปิดตาน้ำครับเราตรงตรงนี้เราเปิดตาน้ำครับ คลองตรงนี้ครับเนี่ยคลองตรงนี้จะเห็น เห็นว่าคลองตรงนี้ เราเจอตาน้ำเราก็ขุดลงไปครับ เราเปิดตาน้ำน้ำเริ่มออกมาแล้วครับ เราเจอตาน้ำเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นน้ำ ที่ซึมมาครับเป็นตาน้ำ ก็จะเริ่มซึมออกมาครับน้ำ ครับ นี่ น้ำเริ่มซึมออกมาครับเนี่ย ครับ ก็ เลาะ ทีนี้ก็เลาะมาทางทิศ ทิศใต้ครับ ก็จะเลาะเลาะเลาะมาตรงนี้ครับกองไส้ไก่ของเรา ครับ ครับ ก็เลาะมาตรงนี้ ครับ น้ำจะวิ่งทั่วถึงกันหมดครับคลองไส้ไก่พอมาถึงนี้ แล้วก็ เลี้ยวหักมาตรงนี้ครับมาทาง อ่า คางหมูครับมาตรงนี้ คางหมูครับก็จะมา มาก็จะมาตรงนี้ก็จะเป็น อ่าคลอง ก็ค่อนข้างใหญ่ เป็นสระได้ถือว่าเป็นสระได้ครับมาตรงนี้ก็จะเป็นสระ ก็เป็นลักษณะคางหมูครับเราต้องเปิดกว้างครับ เปิดให้มันเป็นคางหมูครับ เลาะ ก็ ตัวนี้ก็จะได้น้ำเยอะหน่อยมาพักไว้ตรงนี้ ก็เลาะมาตรงนี้ ตรงนี้ค่อนข้างลึก ถ้าน้ำ ล้นถึงระดับ ระดับนี้ครับระดับ ดินเดิมก็ถือว่า ถือว่า ลึกพอสมควรครับ ก็ ถ้าเราเราถ้าเราปลูกต้นมะพร้าวตรงนี้ตรงริมตรงนี้ลงพื้น พื้นนาเดิมเขาเรียกว่าพื้นท้องนาเดิม น้ำก็จะท่วม ก็ต้องคอยดูว่า เราจะปลูก ตรงนี้หรือจะปลูก ข้างบนตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น แปลงข้าวเดิมเราเนี่ยยังมีต้นข้าวอยู่เลยครับนี่ ยังมีต้นข้าวอยู่เลยครับเนี่ยเนี่ยต้นข้าว เพราะเป็น เดิมเป็นที่นาครับ นาแปลงนี้ โดยปกติ จะ เป็นแปลงนาที่ สมบูรณ์มากต้นข้าว งามดีครับสวยงามสมบูรณ์ แต่มาปีเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ครับเพราะว่าเรา เราเปลี่ยนจาก ทำนาดำมาเป็น นาหยอดไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เท่าที่ควรเนื่องจากเราไม่ค่อยได้มาดูไม่มีเวลาครับ เรา ไม่น้ำไม่ไม่ได้ครับเรา เราควบคุมระบบน้ำไม่ได้ก็ทำให้ อ่าข้าวปีนี้ไม่ค่อยได้ผลครับไม่ได้เลยครับ ก็ มีแต่หญ้าครับเราก็เลย เปลี่ยนแนวคิดใหม่เลิกทำนาครับ เพราะหมดไป หมื่นกว่าบาทไม่ได้ข้าวสักกระสอบเลยนาเนี่ยนาแปลงแปลงเฉพาะแปลงล่างเนี่ย ห้าไร่อะไม่ได้ข้าวเลยก็เลย เราเอาเงินหมื่นบาทไว้ซื้อข้าวกินดีกว่าครับเราปลูกต้น มะพร้าวน้ำหอมต้นทุเรียนต้น มะม่วงมะขาม ลำไย ปลูกผักหวานดีกว่าครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ เป็นท่อหนึ่งเมตร ตัวนี้จะเป็นท่อ ท่อหนึ่งเมตร เราที่เราวางเพื่อให้ เพื่อให้น้ำวิ่งไปฝั่งนั้นได้ครับฝั่งทิศตะวันตกครับ วิ่งมานี่ทางจะวิ่งทางน้ำก็จะวิ่งไปตรงนี้ครับให้ทั่วถึงกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่จะเข้าไป ข้ามไปตรงนี้ได้ครับข้ามไป ฝั่งนี้ได้ครับฝั่ง ดินฝั่งริมริมห้วยครับ ได้ถ้างั้นเรา เราต้องทำสะพานครับ ส่วน ฝั่งนู้นเรา เราปิดไว้ครับไม่ให้น้ำมันวิ่งผ่านตรงนั้นก็จะไม่มีท่อฝั่งนู้นใกล้ๆกับรถนะนะ เราก็ออกแบบครับ ฝั่งนู้นก็น้ำต้องวิ่ง วิ่งไปทางทิศ ตะวันออกครับ แล้วก็วิ่งอ้อมมา มาตรงนี้ครับมาทางทิศตะวัน ตกแล้วก็ผ่านท่อตรงนี้ ผ่านท่อตรงนี้ครับ ผ่านท่อตรงนี้ เนี่ยระบบคลองไส้ไก่ของเราต้องวิ่งทะลุถึงกัน ครับเนี่ยครับท่อท่อหนึ่งเมตรครับ แล้วก็จะวิ่ง จะวิ่งมาทางนี้ครับ ครับ แล้วก็ มาตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับ ก็จะเลี้ยวขึ้นมาทางทิศเหนือครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ คลองของเราก็จะวิ่ง ไปตาม ตามเนี้ย ไปทางทิศเหนือของเรา ก็ เราก็จะเลาะเลาะเลาะมาทางนี้ทางทิศเหนือ ของไส้ไก่ของเรา ของไส้ไก่ของเราตรงนี้ก็จะติดห้วยครับ ตรงนี้เป็นจะเป็นห้วยริมห้วยครับห้วยเตยครับ <coughs> เป็นห้วยเตยครับ ห้วยเตย ต้นน้ำของห้วยเตยก็จะมาจากภูน้อย จะเป็นลุ่มแม่น้ำลุ่มน้ำห้วยห้วยเตยก็จะมาจาก ภูน้อย ภูน้อยภูตรงนี้ ก็ฝั่งทางนี้ก็จะมาทางเนี้ยฝั่งลุ่มแม่น้ำ ก็จะมาฝั่งทางนี้ก็ เขาเรียกว่าฝั่งทาง ทางใต้ก็จะน้ำก็จะไหลมาทางเนี้ยมารวมกับ ลุ่มแม่น้ำห้วยบางอีครับมารวมกับ น้ำห้วยทรายห้วยเตยมารวมห้วยทรายห้วยทรายไปตก ห้วยบางอีครับ ส่วนฝั่งทิศเหนือของภูน้อยก็จะ เป็นลุ่มแม่น้ำห้วยมุก ไปลงห้วยมุก ก็จะไปลงบางทรายแล้วก็ไปลง อ่า แม่น้ำโขงตัวนี้ก็ ห้วยทรายไปลงห้วยบางอีแล้วก็ไปลงแม่น้ำโขงครับ ก็มาถึงตรงนี้ ตรงนี้เราจะวางท่อ หกนิ้วเพื่อน้ำตรงนี้จะเป็นทางน้ำ น้ำล้นปุ๊บก็จะล้นลงไป ไอสระเราสระหนึ่งไร่ของเราที่เราขุดไว้ ได้เอาโดยเป็นโครงการของหมอดินครับ หมอดิน ก็จะล้นลงไปตรงนั้น ห้วยตรงนี้ก็จะซึมลงไปห้วยเตยครับ ก็จะไปตามลำดับ นี่ก็เลี้ยวมาทางนี้ครับ มาทิศตะวันออกก็จะมาตรงนี้ครับ ของเรา ก็จะเลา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 ะมาตรงนี้ครับ เลาะมาตรงนี้ พอ มาตรงนี้ก็ มาตรง มาตรงนี้ก็จะเป็นคลอง สาม สามทางครับสามทางคลองไส้ไก่เป็นคลองสามทาง ไปตรงนั้นก็ไปทางทิศเหนือครับก็ไป ไป สุดตรงนั้นครับ ก็ไปจบตรงนั้นครับ ตรงนั้น เสร็จแล้วก็ทางนี้ก็จะ แยกมาทางนี้ก็ทางทิศ ทิศใต้ตรงนั้นทางทิศเหนือ ทางทิศใต้ก็จะเลาะกลับคืนมาตรงนี้ เลาะมาตรงนี้ เนี่ยก็ คลองไส้ไก่ เรา เราทำตาม สภาพตาม แปลงดินของเราขนาดแปลงดินของเราลักษณะแปลงดินของเราครับ ก็จะ เลาะเลาะมาตรงนี้ ครับ มาตรงนี้เราก็มาเจอ มาเจอตาน้ำเราก็ให้ขุดลงไปหน่อยลึกลงไปอีก ขุดเขาเรียกว่าเปิดตาน้ำครับ ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเป็น น้ำออกแล้วครับ เราก็เปิดตาน้ำครับ ขึ้นมาครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ตาน้ำ ตรงนี้ตาน้ำแรงมากครับโอ้ตรงนี้ขุดผิดที่ครับถ้าเรามาเปิดตรงนี้เนี่ยน้ำ พุ่งเลยครับตรงนี้น้ำพุ่งเลยเนี่ยน้ำตรงนี้จะเยอะ ตาน้ำตรงนี้จะเยอะกว่าขุดผิดที่ครับ เนี่ยตรงนี้ การซึมออกมา ตอนที่ รถแมคโครเขาขุดเราไม่ได้ เปิดตาน้ำเราไม่ได้มาดูครับ เราเราไม่ได้มาดูเราติด เราติดไปศาลครับ ไปศาลไป ตรวจสำนวนครับไปขยายอุทธรณ์ครับ ก็เลยไม่ได้มาดูครับถ้ามาดูเนี่ยโอ้ มาเปิดตาน้ำ ไม่ถูกเท่าไหร่ครับอ่ะโอเคแค่นี้ก็ อย่าไป เคร่งครัดมากอย่าไปฟิตมากครับ ก็มาตรงนี้ก็จะมา ก็เป็นอันจบครับเนี่ยครับน้ำ คลองไส้ไก่จะ จะจะทั่วถึงกันหมดครับ ส่วน ถนนที่ เอาเรียกว่าถนนหรือคันคูของเราที่เราจะปลูก พืชผลของเรา คือปลูกต้นไม้ปลูกมะม่วงมะขามลำไยปลูก ทุเรียนปลูก มะพร้าวน้ำหอมปลูกผักหวานของเราก็จะตรงนี้ ตรงนี้จะกว้างหน่อยประมาณ <coughs> แปดถึงสิบ เมตรครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งรถจะวิ่งมาตรงนี้ได้ครับวิ่งไปทางทิศเหนือ ไปทางทิศทิศตะวันออกแล้วก็โค้งไปทางทิศเหนือครับตรงนี้ก็ไป บรรจบตรงนั้นครับไปสุดตรงนั้นแล้วก็ต้องกลับครับ ส่วนทางนี้ก็ทางทิศตะวันตกก็จะวิ่ง วืดไปนู่น ก็ไป ทางทิศเหนือก็ไปจบตรงนั้นครับต้องกลับครับ อันนี้ ก็ มาติดตามดูครับว่าแนวคิดของเรา เลิกทำนาอวสานการทำนาแล้วมาทำ เกษตรผสมผสานครับ ปลูกพืชระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครับ พืชที่เราจะปลูกพืชระยะยาวเราก็จะปลูก คันคูดินข้างนอกกับข้างนอกตรงโน้นครับ คันคูดินข้างนอกตรงโน้น นอก ขุดปลูกเลาะเลาะเลาะอันนั้นพืชระยะยาวก็เลาะเลาะตรงนี้ เลาะด้านนั้นครับ พวกต้นไม้ใหญ่ครับ เลาะตรงนั้น อาจจะเราอาจจะปลูก ต้นยางครับ บางทีอาจจะปลูกต้นยางด้วยครับ ยางพาราครับเลาะตรงนั้นเป็น แนวกันลมต่างๆและแนวกันกันลมของเรา เราจะปลูกตรงนั้น ปลูกปลูกยางพารา ห่างกัน ต้นละเม็ดต้นละเม็ดต้นละเม็ดครับ ก็ปลูกได้ ประมาณ ร้อยต้นได้ปลูกเลาะไปจนถึงนู่น ครับ เดี๋ยวแล้วตรงนี้เราก็จะปลูกพืชระยะสั้นกับระยะ ระยะกลางครับต้นมะพร้าวนี่ก็จะเป็นระยะกลางครับระยะสี่ปี ห้าปี บางทีก็ตั้งแต่สามปีสามปีถึงห้าปีครับก็จะได้ผลผลิต ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ